สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็มีแนวทางจาก อาจารย์อ้วนล่ะครับครับเนี่ยอาจารย์อ้วนเนาะครับเนาะครับผู้เพิ่นมีภูมิ ครับภูมิดีครับอยู่ตรงไหนตรงหน้าพุ่นล่ะครับ ครับ ครับมาติดตามเพิ่นเนาะครับเนาะของอาจารย์อ้วนครับแนวทางของเพิ่นสิเป็นจังไดเขาไปฟังนำกันเนาะครับเนาะครับ เข้ามาฮอด เฮียนฮอดซ่านเพิ่นแล้วครับตอนนี้ครับ เพิ่นก็อยู่เฮียนอยู่ซ่านล่ะครับ สำหรับอาจารย์อ้วนเนาะครับเนาะ ครับ ใส่เนาะอาจารย์อ้วนเนาะ อยู่ทางใดเนาะ ไปทางใดอีกเนาะอาจารย์อ้วนเอ้ยไปทางใดครับ ครับ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อเพิ่นอยู่ข้างในพุ่นครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ แนวทางตัวเลขงามๆของอาจารย์อ้วนนะครับเด้อครับ ครับนี่ก็บ้านเลขที่เพิ่น เจ็ดหนึ่งหมู่สี่ครับ หมู่สี่กับหมู่เก้า ก็หนึ่งสามศูนย์ล่ะครับ หนึ่งสามศูนย์เนาะครับเนาะครับเอาไปโศกไปหมาน้ำกันครับบ้านเลขที่ของอาจารย์อ้วนเด้อครับ ครับสำหรับอาจารย์อ้วนเนาะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับเพิ่นว่ามีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะครับเพิ่นสิเอาโค้งสุดท้ายน้ำเพิ่นมาขอโค้งสุดท้ายครับ อยู่ตรงไห้ตรงหน้าล่ะครับ ครับเพิ่นก็สิไปให้ไปหน้าพร้อมเพิ่นนะครับ ครับเขาไปเบิ่ง ฟังนำกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นมาตัวใดแน่ครับ
บ่ฮอด
เอาตัวใดเอาศูนย์ขึ้นว่า มันสิเบิ่นศูนย์บ่เฮืออาจารย์อ้วน
มักซี่ได้ยัน
โอ้ยมันมาคือกันกับข่อยแต่ละบาดนี่
จังว่าน้ำเรียกหนึ่งสี่นี่
เว้อ ฮะ
น้ำเรียกหนึ่งสี่งวดนั้นน้ำเรียกสี่หก
แม่นแล้วแม่นแล้วถูกใจข่อยคักเด้อบาดนี้เด้ออาจารย์อ้วนเลย
บ่ออก บ่ออกจักเที่ย
เออ
บาดเศร้าน้ำงวดเดียวจังไดยังมาออกกว่านี้
ตึ๊บเลยติ
มันเป็นน้ำย่ายจูเศร้าขายเหรียญ
อืมมันเสียนั่นอยู่เด้ฮะ
หืม
มันต้องเหลือสี่ไว้เพราะว่าสี่บีงวดเมื่อกี้นี่หลาย
บ่
มันหลายตัว
มักมานี่โดนเติบแล้ว
คือว่าเลขวิ่งแม่นคักแท้ ได้ตัวใดเลขวิ่ง วิ่งมาดู สิไปหาจับเบิ่ง
ศูนย์กับสี่นี่นะสองตัวนี่
ศูนย์กับสี่โอ้ยก็มามักตัวเดียวกันเนาะมันสิ เอาศูนย์ตัวใดไปใส่เนาะมาศูนย์เก้า
คิดว่า คิดว่าสี่นี่มี
เอาสี่ศูนย์บ่
เออว่างนี่ละว่าง
เอาสี่ศูนย์เนาะ
อืม
ซื้อบ่ได้ดอกสี่ศูนย์คิดว่าน่ะ
ซื้อซื้อเพราะได้
ซื้อบ่ได้เพราะว่าเลขมันมาแห้งแล้วเนาะ
อันแล้ว เต็มแล้วเออ
เอา สี่ศูนย์มั่นใจตัวตัวล็อกได้เลขล็อกกับสี่เนาะ
มันเลขมันอันนั้นแล้วเลขซุ่มนี่
มันอันใด
มันอันเขา จับตั้งไว้แล้ว
เออ
เลขที่นี่
เออ ตามคือเก่าตามคือเก่าล่ะ
เบิ่งแต่หกลางมันยังไปขึ้นหกบนนะแม่ง
อืมปานใดมันสิหนีติสี่นี่ติ
อืม
<laughs> กับหกนี่เนาะ <laughs> มันเข้ามาตลอดนี่แม่นบ่
เขาก็ตลอด
จะว่าบ่แต่ว่าคิดว่าเลขเป่าบ่งวดนี้ฮะ
บ่
บ่เป่าแม่นบ่
บ่เบามัน
บ่เป่า
อืม
แต่ก็คิดว่าสี่สี่จับไว้เนาะ
เพื่อที่จับจับตีน
สี่ รองศูนย์ แต่ว่าเลขศูนย์มาแรงอยู่
ไม่แห้งมันเปอร์เซ็นต์ออกหน่อย
เออ เปอร์เซ็นต์
อืม
คือสิว่าจั่งซั้นเป็นจั่งใด
มันเลขออกมามันบ่ใครมีศูนย์ไหม
อ๋อ งวดเมื่อกี้นี่เขาเจ้าถือคักถือแหน่อยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้
มันคันเลขออกแล้วมันถือคักดอก
อืมบ่
อือ
เขาเจ้าได้เงินมาพร้อมพู้นน่ะ
เออคัน
เออ
คันเลขว่าคันได้ออกนี่
ถูก
อาจารย์ได้แต่แม่น
มืดตึ๊บ
อืม
เออบ่ว่า
บาด
<laughs> บ่ว่าผู้ใด
เมื่อตึ๊บ
เออบ่ว่าผู้ใดแม่นบ่
อืมคันออกมาแล้วนี่
คล่องปานหยัง
คล่องไปนั้น
เออ ตีก็ถูกความฝันน่ะ
บ่ว่า เออ
ก็ธรรมดา
แม่น
มันก็เป็นธรรมดาเนาะตัวเลข
มันแม่นพร้อม
อืม อยากได้อยู่แล้วนี่ มันมันมันบ่เข้าของเรา
อืม
เลขแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าล็อกล็อกสี่มาแท้เนาะ
สี่ สี่กับศูนย์ล่ะแต่ว่าศูนย์นี่เปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่
สี่กับศูนย์
สี่ศูนย์นี่ละ
สี่ศูนย์
อืมแปดนี่บ่มักที่สุดแปดนี่
เอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
ครับ
เลขบ่มักเดะเดะเขาเจ้าว่ามันออก
อืม เลขกับเลขตัด
เออ อันสี่หกสี่หกนี่ล่ะอันไปเอานำปู่ตาปะขาวโอ้ยข้อยก็บ่มักแต่สี่หกมันมาออกซ้ำเห็นบ่ <laughs> พอลุงตันนั่นแหมอันผู้เพิ่นนอนอยู่นาน่ะนะ อันโอ้
ถ้าตายก็
โอ้ยเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้ฟื้นอยู่ครับ ก็ไคแหน่ดอก อืม
อืมบ่
เออ
บ่ตายง่ายปานใดดอกคน
เออก็ก็ดีอยู่เออหมอเนาะครับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
เขาเป็นสร้างสอมเนาะเขาก็เอาหลาย
บอกแล้วตัวว่าซื้อประกันไว้ซื้อประกันไว้สิได้เข้าโรงบาลดีๆ หาโรงบาลดีๆใครอยู่ดอก อาจารย์อ้วนเพิ่นก็มีหมู่แล้วล่ะ <laughs> ใครใครนำกัน
ว่านอน
เขาเจ้าว่าก็ไปไปหลายคนเลยเลยล่ะ
นอนเตียงยันกันพุ่นแล้ว
ติ
พอต่อตัน
อยู่ใกล้ๆกันติ
เอออยู่ใต้บ้าน
โอ้เอาเอาเอาให้หาย
แต่ว่า
ให้หายให้หายให้โชคดี
นอนนี่
เจ็บป่วยไข้เป็นของธรรมดาเนาะ
มันบ่ไข้หามันดอกไปหาหมอมันตั้งมีโรคดอก
อาจารย์อ้วนน่ะ เออเอาก็ธรรมดาแล้วเนาะซั้นเราบ่เจ็บบ่ไข้เราจั่งใดสิไปหาหมอ เออ
บ่เป็นอิหยังเด้ไปหาหมอแห่งเป็น
โอ้ทั้งเป็นโลดติ อืม
ไปหาหมอผีก็มีผี
เออบ่ว่าแล้วเนาะไปหาหมอผี <laughs> อืม
ไปหาหมออันนี้ก็มีโรค
เออ
เขายังบอก
เอาไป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 นั่งกับพวกคำนวณเลขก็เว้าแต่เรื่องเลขแหม
ฮะ เออ
เออก็หาแต่เลขให้สู่กันฟังอยู่หั้นเออ
ไปหาซุ่มเล่นมวยกับวิจารณ์
เออก็ไปหาหม้องใดก็พ้อหม้องหั้นล่ะอืม
คือหาซุ่มไก่ตีน
เออ
ก็ก็เรียนไก่ตีหั่น
ครับ
เก่งดำผู้ใดครับ
โอ้ งวดเมื่อกี้นี่เว้ากับเขาอยู่
งวด เมื่อกี้นี่มันเข้าตัวเดียวหามันเนี่ย
เขา นั่นละเลขวิ่งเนาะเอาเลขวิ่งมาเลยแม่นอยู่
เออ
บอกว่าแม่นอยู่
เข้าตัวเดียว
เอฟ ซี ว่าโอ้ไปถามเราอีกเด้อว่าซั่น มักอยู่เลขหน่อยๆซุ่มเขาเจ้าทุนหน่อยเนาะ เขาเจ้ามีเงินหน่อยเด้
ห่วย บ่ซื้อหลายซื้อ
เออก็ซื้อตัวนั้นแหละเอาเสี่ยงเบิ่งนำเราเบิ่งกันนะเขาเจ้าก็สิเขาเจ้าว่าจังซั่นเนาะ
แต่ว่า น้ำเรียก สี่หกหกสี่มันนี่เพราะว่ามันเป็นอายุของแม่
อืม แม่นบ่
อายุของแม่อยู่บ้านเราบัดนี้
โอ้
น้ำมัน เรียนงวดละ บ่หน่อยหมื่นเด้
บ่ หลายอยู่บ่
บาดนี้จังไดมาเศร้าจังไดยังมาออก
อืม
มาออกสี่หก สี่หกอยู่นี่
อืม มันออกสี่หก
เออ
โอ้ยเตะดากคักเนาะ เตะดากคักยังว่าอยู่เออ
เออ เพิ่นมาจากแม่เพิ่นมาจาก
โอ้ยขอ ขอขอนำเพิ่นแหน่เด้อบัดนี้เด้อ
สามหนึ่ง
เพิ่นมาจากโคราชถูกไหม
มาจากโคราชเลย
โอ้ มาแต่โคราช
สิไปคำชะโนดแล้วจังสิว่าสิมาแว่นี่เลยบอกเขาเจ้าเมียเลย
ไปคำชะโนด
โอ
ห้ลวงแม่
เออ
อ่า
มามาแต่โคราชสิไปคำชะโนดไปไหว้ปู่ตัวนี้
ว่า เออว่าได้อยู่ไว้ซื้อหยังมาให้เลยว่าว่าว่าเอา
ไปเรียน
เออ
เออ
เบี้ย
เออ
เขาอยากให้ดองแว่มา
เออ โอ้ไปคำชะโนดหลายปานนั้นเป็นตาม่วนอยู่ เออ เป็นตาเพิ่นดีใจอยู่เนาะพ่อปู่ก็ได้
รถ
อืม
นี่ว่าว่าสิไปเอารถคันนั้นเพิ่นขี่ขึ้นมาว่านแล้วมาขี่เลยว่ามันแก่หยังบ่ได้เลยบ่เอา
แล้วเพิ่นมาจากโคราชเพิ่นสิไปคำชะโนด
รถรถอีหยัง
รถเจ็ดที่นั่งนี่ล่ะรถ
โอ้ อ่า
อีซูซูกิ
อยู่หันก็บ่สร้างเป็นคำชะโนดแหน่อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาแหม
กำลังสิสร้าง
กำลังสิสร้างติโอ้
สร้างโคตรกระแหกเลย
ติ เฮ็ดเฮ็ดไปจักครึ่งหนึ่งไปอยู่หั่น
ว่าเห็นหลายเติบแล้ว
ติโอ้ยสิได้ไปขอนำอยู่ดอกว่างั้นเข้าทุกงวดบ่เลขอยู่หั่น
ก็สิเขาก็สิ
เอานี่ผ้าดำใส่
เอาผ้าเบียง
ผ้าผ้าดำนี่
เออ
ใส่เห็ดแต่งตัวคือพระฤาษีตัวนั่งอยู่จอมโพ้นสิว่าขังอยู่บ่
โอ้ จังติ เออ
เอาตะกี้บอกเปียกเต้นไปเกี่ยวเขาไป
เอ อสิคืออยู่ติสิคืออยู่ติ
เออ
เอาเฮ็ดไปนั่นตัวเนาะ
บ้าน
เฮ็ดไปนั่นตัว
อันพักกันแปะไว้แม่มึงเนี่ย
เออ เออ
อืม
มันก็งามมันก็ไปเรื่อยๆตัวแม่นบ่ล่ะ
เฮ็ด เฮ็ดคือพระฤาษีนี่แม่
เออได้ตัวใดก็บอกไปโลดแม่นบ่
เออบาดนี้คันถือก็สิบ่ทางลาดยางบ่เขาไปหั่นน่ะ
โอ้ยบ่ว่าเลยเนาะ
ทางงามคือหยังนี่
แล้วนี่ปู่ฤาษีวังจอกหลอกเขาเจ้าก็เฮ็ดทางให้ดีคือหยังนี่
เออ
ไหน
ปู่อยู่นี่
โอ้
เออ
เฮ็ดเฮาเฮ็ดดีๆซะล่ะบ่
เออ เออ
พระฤาษีสิบ่คักคือบ่
ไปจังซั่นล่ะยายอ้วนไป
เออ
ต่างคนต่างมีธุระเนาะไปไปได้
มั่วแล้วก็แปะพักไว้หั่น
คือว่าล่ะตัวเลขก็ได้
เออ
ถ้าถามเพิ่นเพิ่นโทรมาบอก
สี่กับศูนย์นั่นล่ะสี่ศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาโค้งสุดท้ายเด้อ
เปิดรถแม่เฒ่าเดี๋ยว
บาดนี้ซื้อเอาเลย มาโค้งสุดท้ายนำ
น้ำแข็งมาเฒ่าก็เลี้ยงมาเฒ่า
ไปไป อ่ะ
เออ
ไปมา
ครับแนวทางของอาจารย์อ้วนเนาะครับเนาะก็ได้ฟังได้ยินนำกันแล้วนะครับเนาะมีตัวใดแน่ครับแนวทางของเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางกันเนาะครับเนาะของอาจารย์อ้วนครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิได้ไปทงไปท่าแล้วครับหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับสำหรับอาจารย์อ้วนเด้อครับกดติดตามไว้ของเพิ่นก็ดีๆมาตลอดครับของเพิ่นเลขบ่หลายตัวเนาะครับเนาะครับครับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายเนาะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อสุขๆมันๆครับลำๆรวยๆครับทุกผู้ทุกคนเด้อโชคดีมีชัยครับเพิ่นก็สิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะครับสำหรับอาจารย์อ้วนครับ ครับรถคันนี้มันก็ถือแล้วครับเลขครับมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพิ่นก็มีรถหลายคันครับ ครับสุขๆมันๆเด้อครับ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนนะครับเนาะ